ธุ
ค่ะ ปู่ขาวันนี้พาน้องมาไหว้นะเจ้าค่ะ
สาธุ
พาน้องๆมาสักการะบูชาเนื่องในวันปีใหม่ไทยลูกไม่ได้มาวันนี้เลิกดีลูกได้เดินทางมา แล้วก็พาน้องชื่อน้องยะกับ น้องเกษม
ครับ
ก็ อีกหลายๆคนมาสักการะ
ครับ อ่า
บูชาพ่อปู่แม่ย่า
พ่อปู่ สาธุ
โอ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  ทางยอด
โอเพียงคันธปริตัง สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีจงมีแก่ลูกด้วยเถิด ดอกไม้ที่เตรียมเข้ามาสวยงามมาก ปู พญาเพชรพัฒนาคราช เพชรอ๋อเคยได้ยินอยู่ องค์เพชร สาธุ เสเสพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิโสตังพุทธปิติอิทัสสะมะอะอุวิเสเสอะสะพญาเพชรพัฒนาคราเทวาอัญญารินทัศมีมหาเทวีศรีกัญญาวิสุทธิภูเชพุทธยคิมหานาคาเทวามหานาคเทวีชยะเตตีเตติปสิทธิราโภเมตันมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุองค์เพชรพัฒนาคราช
โปรดบันดาลความสำเร็จ
ความร่ำรวย
จะได้นำเงินทองเหล่านั้นกลับมาต่อยอด มาบำรุงพระพุทธศาสนาตอบแทนคุณแผ่นดินได้ทำบุญทำทานได้เลี้ยงดูบิดามารดาและได้ทำในสิ่งที่ลูกปรารถนาอันเป็นสิ่งที่ดีงามสืบเนื่องต่อไป
สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีจงเกิดแก่ลูกด้วยเทอญสาธุขอบคุณนะครับ ขอบารมีจงเกิดแก่ลูกและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออนุโมทนาสาธุขอพรน้ำปูน้ำยากันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสยะสีภาพไปหลายๆพระองค์ให้ครบทุกพระองค์ทุกตระกูลนะครับพี่น้องไปอ่ะอนุโมทนาสาธุสวัสดีครับ